ข้อ 73 ปฏิบัติบูชาเท่านั้นพึงเห็นว่าเป็นการบูชาอันพระศาสดาทรงสรรเสริญ และเป็นการบูชาอันสูงสุด ดังพรรณนามาฉะนี้ เหมือนอย่างว่าบรรพชิตผู้บูชาด้วยอามิสไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมชั้นใด คฤหัสถ์จะเป็นชั้นนั้นหามิได้ ด้วยว่าคฤหัสถ์แม้บูชาด้วยอามิสก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุนั้น ในอธิการแห่งธรรมานุธรรมปฏิบัติสำหรับคฤหัสถ์ในอรรถกถามหาปรินิพพานสูตร ท่านจึงกล่าวว่า ให้ทานทำการบูชาด้วยของหอมและบูชาด้วยมาลาดังนี้ ก็คฤหัสถ์ผู้บูชาด้วยอามิสชื่อว่าทำวงเล็บตามโอวาทที่พระศาสดาประทานไว้แก่ตน และผู้ทำตามโอวาทชื่อว่าบูชา เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์นั้นชื่อว่าบูชาพระศาสดาด้วยคุณของตน คือการทำอามิสบูชาที่ทำให้สมควรแก่โอวาทของพระศาสดาแล